บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้กระผมจะนำเสนอคุณค่าของการอ่านอัลกุรอาน สำหรับคุณค่าของการอ่านอัลกุรอานนั้นมีปรากฏอยู่ในอัลหะดีษมากมาย สำหรับในช่วงนี้กระผมจะนำเสนอ คุณค่าของการอ่านอัลกุรอาน ที่ถูกระบุอยู่ในอัลหะดีษต้นหนึ่งอยู่ในบันทึกของซุยฮ์มุสลิม รายงานโดยท่านอบูอุมามะห์อัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นอัลหะดีษที่ได้ระบุถึงคุณค่าของการอ่านอัลกุรอานโดยรวม และคุณค่าของการอ่านอัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะกอเราะฮ์และซูเราะห์อาละอิมรอน ดังต่อไปนี้ อันอบีอุมามะตะ อัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าว سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه ซึ่งมีความหมายว่า รายงานจากท่านอบูอุมามะห์ อัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่า ฉันได้ยินท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอาน เพราะแท้จริงอัลกุรอาน จะมาในวันสิ้นโลกหรือวันกิยามะห์ในสภาพที่ให้การช่วยเหลือหรือชะฟาอะห์ต่อบรรดาสหายของมัน อิกรออุซซะฮราวัยนิลบะกเราะตะ วะซูเราะตะอาละอิมรอน ฟะอินนะฮุมาตะติยานิยอมัลกิยามะห์ กะอันนะฮุมาฆะมามะตานิ เอากะอันนะฮุมาฆยาบะตานิ เอากะอันนะฮุมาฟิรกานิมินฏอยรินศวาฟ ตุฮาจานิอันอัศฮาบิฮิมา ท่านทั้งหลายจงอ่านอัซซะฮเราะห์ทั้งสองซึ่งก็หมายถึงสุเราะห์อัลบะกอเราะห์ และสุเราะห์อาลอิมรอน เนื่องจากว่าทั้งสองสุเราะห์นี้จะมาในวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลก ประดุจดังก้อนเมฆทั้งสอง หรือทั้งสองประดุจดังสิ่งที่ให้ร่มเงาทั้งสอง หรือทั้งสองประดุจดังฝูงนกทั้งสองฝูงที่กำลังโบยบินโดยการกางปีกของมันออก และทั้งสองสุเราะห์นี้จะทำการโต้แย้งปกป้องแทนบรรดาสหายทั้งสองของมัน อิกรออูซูเราะตัลบะกอเราะห์ ฟะอินนะอัค ฮาบะเราะกะตุน วะตัรกะฮาฮัสเราะตุน วะลาตัสตะตีอุฮาอัลบะฏละ รอวาฮุมุสลิม ท่านทั้งหลายจงอ่านซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ เพราะแท้จริงการยึดถือซูเราะห์นี้ เป็นความจำเริญหรือบารอกะห์ และการละทิ้งซูเราะห์นี้เป็นความอดสูและเศร้าโศกอย่างรุนแรง และอิทธิพลของนักไสยศาสตร์ ไม่มีความสามารถเหนือซูเราะห์นี้ จากอัลหะดีษต้นดังกล่าวนี้ชี้ให้เรารู้ว่า อัลกุรอานนั้น มีคุณค่าเหนือชีวิตของผู้ศรัทธามากมาย อัลกุรอานเป็นทั้งทางนำของผู้ศรัทธา และเป็นความโปรดปรานเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับประชาชาตินี้ ดังนั้นอัลกุรอาน ยังอยู่ในฐานะที่เป็นโอสถหรือยาบำบัดรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากจิตใจและโรคที่เกิดจากร่างกาย ท่านอัลลามะห์อิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าวถึงอัลกุรอานโดยสรุปดังนี้ อัลกุรอานเป็นยาบำบัดที่สมบูรณ์ และสามารถรักษา ทุกโรคที่เกิดกับหัวใจและโรคที่เกิดกับร่างกาย และแม้กระทั่งโรคของโลกดุนยาและโรคในโลกอาคิเราะห์ วัลลอฮุตะอาลาอาลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์